สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับว่าสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนเมษาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีสิ่งใดที่น่าสนใจและก็น่าติดตามกันบ้างนะครับ ต้องบอกว่าสภาวะตลาดเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างที่จะผันผวนนะครับ แต่ว่าความผันผวนในที่นี้มันวิ่งอยู่ในกรอบนะครับ เป็นกรอบ sideway ไม่ได้กว้างหรือว่าไม่ได้แคบจนเกินไปนะครับ หลักๆแล้วเนี่ยสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์ยังคงวิ่งอยู่ในกรอบนะครับ ส่วนราคาทองคำเองเนี่ยก็ได้มีการปรับตัวย่อลงมานะครับ เพราะว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์เองก็สามารถที่จะปิดในแดนบวกได้ใน Time Frame Week นั่นเองนะครับ โดยที่ราคาทองคำก็ได้มีการปรับตัวไหลลงมาในช่วงวันศุกร์ก่อนที่จะปิดตลาดนะครับ แต่ว่าเช้านี้เนี่ยก็ได้มีการขยับปรับตัวขึ้นไปเล็กน้อยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะว่ามีโอกาสมีแนวโน้มตรงไหนบ้างนะครับ ที่เราจะหาจังหวะในการเข้าเทรดราคาทองคำรวมถึงตัวอื่นที่น่าสนใจด้วยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตยกประเด็นหลักๆนะครับจาก Top five Things to Watch ของ Investing นะครับ ก็ให้ทุกคนมาดูก่อนละกันนะครับ ว่าสัปดาห์นี้นะครับตัว Investing เองเนี่ยเขามองว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ หลักๆแล้วเนี่ยอันนี้จะเป็นการประกาศข้อมูลสำคัญทางเศรษฐกิจของทางสหรัฐนะครับ ก็ ในสัปดาห์นี้เนี่ยให้เราติดตามการประกาศตัวเลข จี ดี พี นะครับ แล้วก็ตัว พี ซี อี ด้วยนะครับ รวมถึงตัว ตลาดแรงงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Initial Jobless Claim หรืออะไรก็ตามนะครับ ซึ่งคาดว่าน่าจะส่งผลต่อสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์แน่นอนนะครับ อีกทั้งตอนนี้เนี่ยนักลงทุนเองก็แตกออกไปสองทางนะครับ บ้างบอกว่าเฟดอาจจะขึ้นดอกเบี้ยเพียงแค่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ บ้างบอกว่าครั้งหน้าอาจจะชะลอแล้วนะครับ เพราะว่า ถ้าเราดูนะครับ เราจะเห็นว่าตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยมันปรับตัวลดลงในระดับหนึ่งเลยนะครับ ตอนนี้ตัวเลข ซี พี ไอ ของสหรัฐอยู่ที่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ปรับตัวลดลงอย่างรวดเร็วเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆนะครับ แต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่ใช่ตัวเลขตามเป้าหมายที่เฟดนั้นพึงพอใจนะครับ ซึ่งตัวเลขตามเป้าหมายเนี่ย มันอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถามว่ายังห่างไกลไหมก็ยังห่างไกลนะครับ แต่อีกนัยหนึ่งนะครับ มันกำลังลดลงเรื่อยๆนะครับ ก็ถือเป็นสัญญาณที่ดีของเศรษฐกิจสหรัฐนั่นเองนะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันยังมีตัวเลขบางอย่างนะครับ ที่ไม่เข้าที่เข้าทางนะครับ มันก็เลยส่งผลให้เกิดความผันผวนกับสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์ได้นั่นเองนะครับ ยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ ในสัปดาห์นี้นะ ส่วนต่อมานะครับ ก็จะเป็นการประกาศผลประกอบการของบริษัทใหญ่ๆนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะส่งผลกับดัชนีในตลาด Wall Street นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Google นะครับ ตัว Metaverse นะครับ แล้วก็ตัว Amazon นะครับ ตรงนี้ก็อาจจะมีผลด้วยนะครับ แล้วก็ประเด็นที่สามนะครับ เป็นการประกาศผลประกอบการของกลุ่มธนาคารนะครับ ของทาง ยุโรปนะครับ หลักๆเลยให้เราจับตาดูตัว Deutsche Bank นะครับ Deutsche Bank เป็นแบงก์ของทางเยอรมนีนะครับ ที่มีข่าวว่าอาจจะเกิดการผิดนัดชำระหนี้ได้ในช่วงก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าผลประกอบการออกมาไม่ดีนะครับ ตรงนี้อาจจะมีผลกระทบราคาทองคำได้นะครับ ความกังวลในเรื่องของอ่าความเป็นไปได้ในการล้มละลายของธนาคารเนี่ยอาจจะกลับมาได้นะครับ แล้วก็อาจจะทำให้ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าตัวเลขออกมาดีขึ้นนะฮะไม่ได้น่าเป็นห่วงอะไร ตรงนี้ก็อาจจะไม่ได้ส่งผลกับราคาทองคำหรือว่าไม่ได้เป็นปัจจัยที่จะผลักดันให้เขา ตัวขึ้นได้มากนักนั่นเองนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะคอยอัปเดตให้ฟังด้วยนะครับ ส่วนประเด็นที่สี่นะฮะก็จะเป็น ตัว Eurozone GDP นะครับก็จะมีการประกาศในวันศุกร์นะครับเป็นตัวเลข GDP นะครับเป็นตัวเลขที่บ่งบอกถึง ผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศนะครับรายได้ของผู้คนภายในประเทศนะครับตอนนี้เศรษฐกิจมีการฟื้นตัวอย่างไรนะครับรายได้ของผู้คนมากขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับตรงนี้ก็น่าติดตามนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าตัวเลขเงินเฟ้อของยุโรปเองเนี่ยเริ่มลดนะฮะไม่แพ้กับทางสหรัฐเลยนะครับหลักๆแล้วเนี่ยก็จะมียุโรปที่ลดนะครับอเมริกาที่ลดแต่ว่าอีกประเทศหนึ่งที่น่าห่วงก็คืออังกฤษนะครับหรือว่าสหราชอาณาจักรเนี่ยยังลดลงแต่ว่าลดลงเล็กน้อยนะฮะตอนนี้เป็นเลขสองหลักอยู่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับการที่ GDP มันดีขึ้นนะครับประกอบกับตัวเลขเงินเฟ้อมันลดลงเนี่ยเราต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าในท้ายที่สุดแล้วนักลงทุนจะมองว่าโอเคตัวเลขเศรษฐกิจดี ตัวเลขเงินเฟ้อกำลังลด อี ซี บี มีโอกาสจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยมากกว่านี้อีกไหมนะครับคาดการณ์อยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมครั้งถัดไปนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรแน่นอนนะฮะเดี๋ยวยังไงเราดูท่าทีกันอีกทีนะครับบางอ่าบางคนอาจจะเล่นในช่วงของตัวเลขเศรษฐกิจดีขึ้นดอกเบี้ยเพิ่มนะครับบางคนอาจจะบอกว่าตัวเลขเศรษฐกิจดีตัวเลขเงินเฟ้อลดแล้วอาจจะไม่ได้ขึ้นแล้วก็ได้นะครับเดี๋ยวยังไงใกล้ๆเรามาติดตามกันอีกทีนะครับและท้ายที่สุดนะครับนะเป็นตัวที่ห้านะครับก็จะเป็นประธาน บี โอ เจ หรือว่า Bank of Japan ธนาคารกลางญี่ปุ่นคนใหม่นั่นแหละนะครับก็คือคุณคาซุโอะอุเอดะนะครับจะ ได้ทำการแถลงนโยบายทางการเงินของ บี โอ เจ ต่อจากนี้นะครับซึ่งเป็นการแถลงครั้งแรกอย่างเป็นทางการต่อหน้าสื่อมวลชนแล้วก็จะมีช่วงถามตอบด้วยนะครับเป็น คิว แอนด์ เอ ด้วยนะเพื่อที่จะได้รู้ว่าแนวนโยบายในการแก้ปัญหาณปัจจุบันรวมถึงในอนาคตของ บี โอ เจ จะออกมาในทิศทางเชิงไหนนะครับเพราะต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยในช่วงสอง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยได้มีการประชุมนะฮะร่วมกับกลุ่ม จี เซเว่น นะครับ ไอ เอ็ม เอฟ แล้วก็ World Bank เนี่ยคุณอุเอดะเองก็ได้แสดงท่าทีค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับว่า บี โอ เจ เองเนี่ยยังไม่มีแนวโน้มหรือว่าแผนการนะครับที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วๆนี้นะครับเพราะว่าตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยมันยังอยู่ในระดับที่รับได้อยู่ตามเป้าหมายของ บี โอ เจ นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่คงอัตราดอกเบี้ยแบบ ถอนคันเร่งนะครับหรือว่าแบบไม่แข็งกร้าวมากนักนะครับอยู่ที่การติดลบ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะยังคงดำเนินต่อไปนะครับแต่ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลญี่ปุ่นด้วยนะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวให้ติดตามกันนะครับว่าวันศุกร์เขาแถลงว่ายังไงเดี๋ยวยังไงผมจะพยายามหาจังหวะมาสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยแน่นอนว่ามันจะต้องส่งผลกับ สกุลเงินเยนแน่นอนนะครับเพราะว่ามันเป็นในเรื่องของนโยบายการเงินของ บี โอ เจ นะครับว่าอาจจะเกิดความผันผวนในวันศุกร์ได้นะครับส่วนปฏิทินเศรษฐกิจนะฮะหลักๆวันนี้ไม่มีอะไรนะครับก็ให้ติดตามแค่ดัชนีบรรยากาศทางธุรกิจของเยอรมนีนะครับจากสถาบัน ไอ เอฟ โอ นะครับตรงนี้ก็อาจจะส่งผลต่อความผันผวนของ สกุลเงินยูโรได้นะครับส่วนวันอื่นๆนะฮะเดี๋ยวเรามาดูอีกทีก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับสำหรับตัวเลขของแต่ละประเทศนั่นเองนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูทางเทคนิคกันบ้างนะครับเช้านี้ราคาทองคำก็ได้มีการ ปรับตัวสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับจากการที่ ตัวร่วงลงไปนะครับในวันศุกร์ที่ผ่านมานะฮะอยู่ทำโลอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดหกสอง นะครับทีนี้ผมให้ Key Level สำหรับราคาทองคำไว้หนึ่งจุด อยู่ที่บริเวณราคา หนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถึงประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ โซนบริเวณนี้เนี่ยนะครับค่อนข้างน่าสนใจเลยหนึ่งเลยเพราะว่ามันมี trend line นะครับเป็น trend line เป็นแนวต้านรองรับอยู่นะครับ ถ้าเบรกได้อาจจะขึ้นไปทดสอบข้างบนได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเบรกไม่ได้นะครับ ก็มีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะขยับปรับตัวกลับลงมาณ low เดิมได้นะครับ ก็ให้โฟกัสที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดหกสอง นะครับกับโซนการเข้าเทรดนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่ายืนเหนือ trend line ใหญ่นี้ได้เนี่ยนะครับ ก็อาจจะต้องพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อาจจะมีการขึ้นไปทดสอบแนวต้านสำคัญเดิมบริเวณ สองพันสิบเอ็ด หรือว่า สองพัน ซึ่งเป็นเลขจิตวิทยาได้นะครับ ก็ให้ระมัดระวังกันไว้ด้วยนะครับ ส่วนราคาน้ำมันนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้มีปัจจัยอะไรที่ทำให้เขาขึ้นหรือลงนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะต้องเล่นตามเทคนิคไปก่อน ตอนนี้ใกล้จะปิด gap แบบสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็ให้ระมัดระวังราคาเด้งบริเวณ เจ็ดสิบห้าจุดเก้าศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราลองวัด Fibonacci Retracement ตรงนี้ก็เป็นบริเวณราคาประมาณ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของตัว Fibonacci Retracement ด้วยนะครับ ก็ตรงนี้อาจจะเป็นจุดเด้งได้ยังไงก็ให้ระมัดระวังกันไว้ด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้ ผมอาจจะขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวยังไงเราจะมาติดตามตลาดกันในสัปดาห์หน้าต่ออ่าในวันต่อๆไปนะครับ ว่ามีตัวไหนน่าสนใจและส่งผลอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีมีกำไรขอบคุณครับ